ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับรถของผมเองนะครับ รีวิวการตกแต่งแล้วก็ บอกราคาแล้วก็วิธีการนะครับว่า เราจะแต่งยังไงทำยังไงได้บ้างนะครับ กับของแต่งนะครับผม บอกก่อนครับรุ่นนี้ก็คือ รถ ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Dreamer นะครับผมยี่ห้อ Dreamer นะครับ เป็นรุ่น funL นะครับผม funL ก็คือสามารถถอดแบตเตอรี่ได้เป็นแบตเตอรี่เทียมนะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์นะครับผม รุ่นนี้จะมี สอง รุ่นคือ dreamer funA และ dreamer funL dreamer funA ก็จะเป็นแบตตะกั่วนะครับแต่เป็นแบตแค่ ยี่สิบ แอมป์นะครับผมซึ่งระยะทางจะขับได้น้อยกว่านะครับแล้วก็ความเร็วจะได้น้อยกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของแต่งราคา และวิธีการใส่นะครับว่า ใส่ยังไง ทำยังไงได้บ้างนะครับผม เรามาเริ่มจากชุดหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ชุดหน้าก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผม เอาจากไหนก่อนดี เอาจากเริ่มจาก กันสะบัดก่อนแล้วกันครับผม กันสะบัดตัวนี้นะครับผม มันเป็นกันสะบัด วิโซมาแต่น่าจะของไม่แท้นะครับผม กันสะบัดตัวนี้ อขอดูราคาแป๊บนึงครับ การสะบัดตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา แปดร้อยสามสิบหก บาทนะครับอันนี้ราคาพร้อมส่งซึ่งโดยรวมผมจะสั่งกับ Lazada กับ Shopee นะครับผม วิธีการยึดนะครับ เราจะยึดกับเหล็กฉากข้างในนี้นะครับโดย เชื่อมเหล็กฉากนะครับกับ ตัวแฮนด์ข้างใน ตัวแฮนด์ข้างในครับผม ตัวแฮนด์ข้างในเนี่ยครับยึดกับตัวกันสะบัดนะฮะ ส่วนปลายตัวนี้ก็คือผมใช้เหล็กรูครับ เป็นฉากนะครับแล้วก็เจาะชุดสีเลยอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ เหล็กฉากตัวนี้เป็นฉาก ถ้าจำไม่ผิดเป็นอลูมิเนียมนะครับจะอยู่ราคาประมาณ เอ่อน่าจะ ประมาณร้อยหนึ่งครับจำไม่จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ เรามาต่อกันเลยนะครับผม ค้ำแฮนด์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อครับอันนี้มีอยู่แล้ว นะครับผมก็เอามาใส่นะครับทำแฮนด์ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เลื่อนขึ้นมาเป็นวัดแบต วัดแบตนะครับผม วัดแบตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับผม สามารถตั้งค่าแบตเตอรี่ได้นะครับ วัดได้ เพราะว่า อันนี้เปลี่ยนกล่องมาแล้วแบตเปอร์เซ็นต์แบตที่หน้าปัดมันจะไม่ตกนะครับผม แล้ววัดแบตตัวนี้สามารถที่ จะบอกรายละเอียด ว่า เวลาเราบิดคันเร่งนะครับ มันจะกินกระแสเท่าไหร่ เหลือแบตกี่โวลต์ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับ คือ ถ้า เราบิด บิด คันเร่งครับ แล้วก็ดูแบตนะครับ ถ้าแบตลดเยอะ จนตกไปสุดนะครับ อันนี้เราจะรู้แล้วว่าเราควรจะใช้คันเร่งเท่าไหร่นะครับผม ถ้าตกเยอะจนสุดเราก็ผ่อนคันเร่งลงหน่อยให้มันเหลือ เปอร์เซ็นต์แบตสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อดีที่ติดวัดแบตนะครับผม ต่อมาก็เป็นชิวหน้าครับ อันนี้เป็นชิวหน้า Aerox นะครับผม อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นชิวหน้า Aerox นะฮะ วิธีการยึด ผมใช้เป็นเหล็กรูนะครับทำเป็นเหล็กฉากอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ซื้อน็อตพร้อมกิ๊บล็อกอย่างนี้นะครับ มายึดเอานะครับผม ใช้ ยึดกับตัวน็อตเรือนใหม่อย่างนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชิวหน้านะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่ปั๊มเบรกกันครับ ปั๊มเบรกตัวนี้เป็นปั๊ม ยี่ห้อโมริก้านะครับผม โมริก้านะฮะ ตัวนี้จะไม่แถมสวิตช์เบรกมาให้ นะครับ ผมใช้วิธีการ ต่อตรงสวิตช์แบบนี้นะครับ คือ ใช้ cable tie รัด ตัวสวิตช์ไว้นะครับ ให้มันกดตลอดเวลา ให้มันต่อตลอด ให้มันตัดนะครับผม เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้คือของเดิมก็คือ กด กดตัดนะครับ แล้วก็ปล่อยติดนะครับผม ก็ต่อตรงไว้นะครับ ปั๊มโมริก้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ห้าร้อย สามสิบแปดบาท นะครับผม ห้าร้อยสามสิบแปดบาทนะฮะ ก็พอใช้ได้ครับ ดีพอประมาณนะครับผม แต่ไม่ดีมากเท่าไหร่ นะครับ เลื่อนมาข้างซ้ายก็จะเป็นปั๊มแอนเดลีนนะครับ ตัวนี้เบอร์สิบเจ็ด จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับผม อันนี้ดีเลยครับ แถมสวิตช์เบรกมาให้ด้วยเป็นสวิตช์ แรงดันนะครับ นี่ครับ สวิตช์แรงดันอย่างนี้ นะครับผม อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับผม ตามมาด้วยกระจก นะครับ กระจก กระจกตัวนี้คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับผม ถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้แต่มองผมมาสู้กระจกเดิมไม่ได้นะครับอันนี้ใส่ไว้ให้มันสวยด้วยนะครับ ก็เลยพอมองได้แหละ นะฮะ ก็ยึดกับของเดิมได้เลยนะครับผมรูเดิมนะครับ อย่างนี้ ตามมาด้วยปลอกแฮนด์ตัวนี้ ปลอกแฮนด์ตัวนี้แปดสิบเอ็ดบาทนะครับ โดยข้างซ้ายครับก็ยัดใส่เข้าไปเลยยัดได้สบายมากแต่ ข้างขวาจะยากนิดนึงเพราะว่าตัวข้างในครับมันจะอ้วนกว่ามอเตอร์ไซค์ปกติ นะครับต้องใช้ น้ำมันทานิดนึงนะฮะแล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับผม เรามาต่อกันที่นะครับ อ่าสวิตช์เกียร์ สวิตช์เกียร์นะครับ สวิตช์เกียร์อยู่ที่แปดสิบสามบาทครับผม ทำไมถึงต้องใส่สวิตช์เกียร์ เพราะว่า ของ อ่ะเรามาต่อครับที่สวิตช์เกียร์นี่นะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่า ตัวสวิตช์ผมเปลี่ยนกล่องแต่งแล้วนะครับซึ่งมันจะใช้สวิตช์เกียร์เดิมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง มาใช้สวิตช์เกียร์แบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ปกติเลยนะครับผม นี่ฮะ เนี่ย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามปกติเลยนะครับผม เลื่อนลงมาตัวนี้เป็น สวิตช์สปอตไลท์ซึ่งมันแถมมากับสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีว่า ราคาสปอตไลท์เท่าไหร่นะครับผม ซึ่งชุดหน้าก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาที่ข้างล่าง ตั้งหน้าชุดหน้าก่อน ก็มีจะมีพวกชุดสติกเกอร์อะไรพวกนี้ฮะก็ ตัวนี้ก็ประมาณร้อยต้นๆครับแต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ส่วนอันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท นะครับแล้วก็ ชุดนี้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหมือนกันนะครับผม เป็นสติกเกอร์ รวมๆนะครับผม ซึ่งก็ไม่แพงฮะก็แล้วแต่ ว่าดีไซน์ใครดีไซน์มันนะครับว่าเราจะทำดีไซน์กันยังไงอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึง มันจะมีไฟเลี้ยวแบบนี้ นะครับ เป็นเป็นไฟเลี้ยวกระดุมนะฮะซึ่ง ผมทำรถช็อตไปแล้วทีหนึ่งนะครับมันก็เลยช็อตตามไปด้วยไฟเลี้ยว ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไฟเลี้ยวแบบกระดุมซึ่งมันมีไฟหรี่ด้วยแต่ผมไม่ได้ต่อไว้นะครับผม ไฟเลี้ยวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เอ่อห้าสิบห้าบาทต่อคู่นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ห้าสิบห้าบาทนะครับ คู่หนึ่ง เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี สปอตไลท์ หนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสอง บาท เป็นสปอตไลท์แบบสาม step อ่ะ ผมเปิดให้ดูนะครับผม อ่ะ นี่ฮะ เป็นสปอตไลท์สาม step นะครับ อันนี้สูง อันนี้ต่ำนะครับ แล้วก็อันนี้กระพริบ อ่า อันนี้จะแถมมาพร้อมสวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับผม สองร้อย เอ่อ สองร้อยสิบสอง บาทพร้อมส่งนะครับผม แล้วก็ขาจับสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ มันจะมีขาพร้อมน็อตตัวยาวมาให้นะครับ ขายึดสปอตไลท์ ขายึดสปอตไลท์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อคู่นะครับผม อันนี้ได้เป็นคู่เลยฮะ นี่ครับผม เลื่อนลงมา ก็จะมีชุดเบรก เป็นอันนี้เป็นเบรกของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม เอ่อ ใช้ ตัวนี้ต้องใช้เป็นขาจับเดิมของมันนะครับผม แล้วก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องตัดแต่งตรงผ้าเบรกนิดนึงนะครับผม ตัดแต่งผ้าเบรกนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับว่าแต่งไงนะครับผม ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับผม ส่วนนี้เป็นสายถักของสวิฟ อ่า สามสิบหก สามสิบหก นิ้วนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ สักครู่นะฮะ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก บาทนะครับ สามสิบหก นิ้ว ก็วันนี้ก็ติดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้คือกันล้มเป็นเป๊กล้อครับผม อันนี้ผมซื้อมาคู่ละ หกสิบเอ็ด บาท ซึ่งผมเอามาติดกับแกนล้อ แล้วก็ผมซื้อมาอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เอามาใส่กับอันนี้ครับผม ตัวหลังนี้คู่หนึ่งนะครับ รวมคู่หนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าบาทนะครับผม ชุดหน้า แล้วก็มีทำสีล้อนะครับ อันนี้สีติดเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ถอดยางออกนะครับ เอาใช้สกอตเทปแปะรอบๆ แล้วก็พ่นเอาเลยครับผม ตัวนี้สีผมซื้อมา สองร้อย เอ่อ สองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับผมเป็นยี่ห้อเลแลนนะครับ ซึ่งตัวเลแลนเนี่ยครับมัน มันจะมีหัวที่เป็นหัวกระจายดีครับ ซึ่งเวลาพ่นนะฮะมัน มันจะเงาแล้วก็ได้สีได้ออกสีออกมาดี ผมพ่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็พอดูได้นะครับ แต่ส่วนสีลอกๆนี่เดี๋ยวค่อยๆ เอาออกทีละหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราตามมาดูชุดหลังกันนะครับ ชุดหลังส่วนมากจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็จะมีหนึ่งเลยครับ อันนี้โช้คของ โอ เค ดี นะครับ ปรับ Preload Rebound ได้ นะครับผม ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ แต่ก็ใช้ดีใช้ดีอยู่ครับ นุ่มหนึบ นะครับ มีปรับ rebound ตรงนี้ นะฮะ ใช้ดีเลยครับผมตัวนี้แนะนำครับ ส่วนเป๊กล้ออันนี้ ก็ ซื้อมาพร้อมเป๊กล้อหน้าที่บอกเมื่อกี้ครับ คู่ละหกสิบเอ็ดบาท นะครับผม อ่า แล้วก็ล้อหลังเป็นล้อ คิว เอส สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย พร้อมยาง เนี่ยครับให้ยางมาด้วยนะครับผม อันนี้ผมสั่งซื้อจากช็อป อี วี จันทบุรีนะครับผม นะฮะ อันนี้ เก้าพัน กว่าบาทพร้อมยาง ชุดหลังก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น พักเท้า นะครับ พักเท้าเดี่ยว อืม ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดร้อย หกสิบกว่าบาทนะครับ มันสามารถปรับปรับได้เลยนะครับ ปรับสูงต่ำได้ อือฮึ ประมาณนี้ครับผม เลื่อนขึ้นมาที่เบาะนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวแค่ตัวหุ้มเบาะธรรมดา เป็นผ้าหุ้มธรรมดานะครับผม นะฮะ หุ้มเบาะตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท มีหลายลายให้เลือกนะครับผม แต่ผม อยากได้ลายเต้าหู้ ก็เลยจัดลายเต้าหู้มานะครับ เปิดดูใต้เบาะครับ ก็ยังเป็นแบตเดิมอยู่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ผมเปลี่ยนสายมาเป็น หัวเอนเดอร์สันพร้อมสายนะครับ อันนี้สายเบอร์ เบอร์แปด นะครับ ซึ่งจะมีสองชุดนะครับ นี่ครับ สองชุดแบบนี้ ครับ อันนี้มาจากในรถนะครับ อันนี้ออกจากแบต นะครับ ซึ่งเปลี่ยนสายทำไม เปลี่ยนเพราะว่า หนึ่ง เปลี่ยนล้อแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่องแล้ว มันจะกินกระแสเยอะนะครับ สายเดิมมันไม่ ไม่ไหวครับ ร้อน ซึ่งสายผมเคยไหม้ไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ตัวสายที่ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นพร้อมสายเลย ถ้าเป็น ห้าสิบ เซนนะครับ จะอยู่ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ส่วนถ้า ร้อย เซนจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก บาท นี่นะครับ อันนี้เป็นสายเดิม ส่วนอันนี้เป็นผมซื้อเพิ่มมาเป็นสาย ใช้แบบชาร์จช้านะครับผม ชาร์จ ห้า แอมป์ เอาไว้เวลาชาร์จวันหยุดนะครับ ที่ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะฮะ จะได้ อ่า เขาเรียกว่าจะได้ถนอมแบตด้วยนะครับ ส่วนกล่องผม ตอนแรกผมซื้อเป็นบลัด เจ็ดสองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ จาก อี วี จันทบุรีนะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท พร้อมบลูทูธนะครับ แต่ต้องเอามาใส่เองไล่สายเองนะครับผม อยู่ในนี้ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น เจ็ดสองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งได้รับอุปการะคุณจาก อี วี Life Thailand นะครับ ซึ่งเอามาให้ลอง ตอนนี้ยังจูนยังไม่ลงตัวนะครับผม top speed ตอนนี้อยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดโดย จี พี เอส นะครับผม ตอนนี้ยังปรับยังไม่ลงตัวเพราะว่าแบตมันเป็นก้อนเดี่ยวนะฮะ ก็เลยยังไม่สุดนะครับผม ส่วน rack ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกับรถนะครับผม เพิ่มเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ได้กล่อง ยี่สิบห้า ลิตร มาครับผม พร้อม rack นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า ลิตรแล้วนะครับ ตอนนี้ถอดออกยังไม่ได้ใส่นะครับผม ก็โดยรวมรถผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าใครสงสัยอะไรแต่งยังไง อ่า แอดมาทักคุยกันได้นะครับผม ซึ่งทั้งคันนี้ผมก็ทำเองทั้งคันครับผม ยังไม่เคยเข้าร้านเลยสักทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ อ่า ดูรับชมรถผมนะครับผม ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตมา เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ